ขอบคุณนะที่เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกัน ขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิฮักแต่เจ้า หัวใจของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนดี
ไปเร็ว
จากนี้ไปจนนิรันดร์
ไปเพลงนี้ FC เขาอยากฟังผมร้องมาก
เพลงอะไร
หากเด้อมีชีวิตจิตใจบ่แม่นต่อไม้พอสิได้ไรความรู้สึกแม่นบ่เฮาบ่เคยฮักกันแล้วที่ผ่านมานั้นมันคือหยังฮู้ไว้เด้อเฮาบ่เคยฮักกันแล้วที่ผ่านมานั้นเอ้าคือมาหม้องเก่าวะ
เพลงอะไรเนี่ย
เพลงผมนี่ล่ะ
เอ้าปล่อยแล้วบ่ เอ้าทำไมกินข้าวไม่หมดเลย
อิ่มมาสิ
กินข้าวเยอะๆหน่อย
ช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยได้เลย
เอ้าทำไมอะ
ไม่รู้อะสงสัยว่ามันน่าจะอิ่มอีกอย่างหนึ่ง
เป็นอัศวินไม่ค่อยนอน
ไม่ใช่มันน่าจะอิ่มอีกอย่างหนึ่งแล้วแหละ
ริมอะไรอ่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
โอ
โอ้ดูดิกิน้ข้าวแค่นี้ก็ไม่หมด
กินเยอะๆกินเยอะๆนี่ข้าวมีเป็น10 ถุงอ่ะ
ผมอิ่มแล้วอิ่มเพราะว่าความรักกับพี่ FC แล้วก็ความรักของ
คุณนุกครับ
ครับ
ลองเข้าไปในช่องสิงห์ได้ขอให้หน่อยได้ไหมครับ
เข้าไปทำไมครับ
เข้าไปแชร์เพลงอีริกให้หน่อยได้ไหมครับ เพลงใหม่ล่าสุดของอีริกครับ
ลองพูดคำว่าค้าหน่อยได้ไหมคะ เอาคำว่าค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นคุณฟังคำที่ผมพูดก่อนนะครับ
ไม่ถ้าพูดคำว่าค้าคำเดียวผมสามารถแชร์คุณได้เลย
เพลงอีริกปล่อยไป8 ชั่วโมงยอด2,000 วิว
โอ้โห
แชร์หน่อยครับ
น่าสงสารจังเลยว่ะ พิมพ์เข้าไปว่าไงเนี่ย
พี่เข้าไปสิงห์ได้ขอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม พิมพ์ภาษาไทย
โง่ครับ
<laughs> เปิดเข้าไปในช่องครับ
ภาษาไทยยังพิมพ์ไม่ถูกครับเมื่อกี้พิมพ์ให้มันเป็นคอร์ดเฉยๆ
อ๋อ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ นี่เป็นเพลงอีดิกครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
โอ้เยอะอยู่นะ
เท่าไหร่ครับ
4ครับ
44,000
4,800
ฝากแชร์หน่อยนะครับ
ครับถ้าที่รักขอครับผมให้อยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่
อร่อยอร่อย กินด้วยกันส้มตำอร่อยอร่อยพอกินกับเธอไก่ย่างอร่อยอร่อย
ตามต่อ
เอ้า ทำไมไม่ตำให้มันเสร็จ
เอาท้ายคลิปสิ โอ
โอ้้ย
เท่าไหร่ไปเท่าไปเท่าตายไป
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เอาตายตามต่อ
สรุปให้ตำเนี่ย
ฮะ
สรุปให้ตำ
เอาตรงป่ะ
เออ
ไอ้ป๊อป
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมาย ไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิด อยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ ว่าเป็นสุขใจ เมื่ออยู่เคียงกัน
เป็นจังบุญจึงกำนำแต่งให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้ของถ้าดวงใจด้วยความทุกข์เห็น ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพอเหนือเย็นมาหลายแลมปี เบื้องน้ำคงไหล ใจสลายแต่สุดท้ายไอ้หูโตดี ว่าบ่มีทางที่อยากจะมือกับคนดีพอผมนี้